สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ SaranromCoinChannel นะครับ ขอแจ้งนิดนึงนะครับ ช่องไหนทำคลิปส่งเหรียญมาขายช่องนั้นนะครับ ช่องผม SaranromCoinChannel นะครับ เน้นรับซื้อเหรียญที่ช่องผมทำคลิปเท่านั้นนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม แล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ไอ ดี นะครับ saranrom แปด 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 นะครับ ติดต่อได้ทั้งสอง ไลน์ ไอ ดี นะครับก็ส่งรูปมานะครับ ผมก็จะทยอยตอบกลับไปนะครับ ขอย้ำนะครับว่าจะทยอยตอบกลับไลน์ทุกๆท่านไปนะครับ เพิ่มช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งช่องทางนะครับ เป็นกลุ่ม Facebook นะครับ ชื่อกลุ่มว่า SaranromCoinChannel นะครับ ชื่อเหมือนกับชื่อช่อง YouTube นะครับ เป็นกลุ่มนะครับ เพื่อนๆเข้า Facebook แล้วก็ search หากลุ่มนะครับ SaranromCoinChannel เป็นกลุ่มส่วนตัวนะครับ ก็มีสมาชิกหมื่นกว่าคนแล้วนะครับ รายละเอียดในกลุ่มนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ละวันผมก็มีคลิปอะไรอัปเดต ผมก็จะมาโพสต์ให้เพื่อนๆได้เข้าไปดูเข้าไปรับชมกันนะครับ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญที่ตรงตามที่ทางช่องผมรับซื้อนะครับ กดเลือกไว้ที่ช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ แล้วก็ ใส่รูปลงไปนะครับ ถ้าเหรียญที่เพื่อนๆส่งมาเป็นเหรียญที่ผมรับซื้อ ผมก็จะติดต่อกลับไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญที่ผมไม่ได้รับซื้อนะครับ ก็จะไม่ได้ติดต่อกลับไปนะครับ นี่นะครับก็สามารถเข้าร่วมได้นะครับ กดเข้าร่วมไว้เดี๋ยวผมจะไปอนุมัติ เพื่อนๆเข้าร่วมกลุ่มของผมนะครับ ไปศึกษาไปดูข้อมูลไปอะไรหลายๆอย่างด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึงเหรียญ ห้าบาทนะครับ มีหลายๆท่านส่งรูปกันมาเยอะนะครับ เหรียญห้าบาท ปีพศอะไรบ้าง แล้วก็เหรียญห้าบาทที่มีลักษณะแบบนี้ รับซื้อหรือเปล่านะครับเนี่ยแบบเนี้ยรับซื้อไหม แบบนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับ ถ้าเป็นปีธรรมดานะครับ เดี๋ยวมาดูแบบที่รับซื้อกันนะครับ เหรียญห้าบาทที่ทางช่องผมรับซื้อ ถ้าเป็นปีพศ หลายๆท่านรู้อยู่แล้วนะครับ คือปีสี่สิบแล้วก็ปีสี่สิบหก แต่ก็ยังมีหลายๆท่านที่ยังไม่รู้ทำไมผมถึงพูดได้ว่ายังไม่รู้ เพราะว่าลายที่ท่านส่งมาในแต่ละวันนะครับ ส่งรูปมาให้ผมดูเหรียญห้าบาท ปีสามหก ปีสี่หนึ่ง ปีสามเจ็ด แล้วก็เหรียญชำรุดแบบนี้นะครับ ท่านก็บอกว่าเป็นเหรียญที่ ปั๊มผิดพลาดนะครับ ผมก็แจ้งท่านกลับไปว่าเหรียญพวกนี้ไม่ใช่เหรียญที่ปั๊มผิดพลาดนะครับ ตอนเหรียญที่ออกมาจากกรมธนารักษ์เหรียญจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ คือเหรียญชำรุด เหรียญชำรุดโดยการกระทำอะไรก็แล้วแต่โดยการเจียโดยการโดนของแข็งนะครับ อันนี้คือเหรียญชำรุด ผมไม่ได้รับซื้อนะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นเหรียญในลักษณะแบบนี้ แล้วก็เหรียญขอบมน เหรียญตกถังเครื่องซักผ้า เหรียญล้อต๊อกนะครับ ทำไมถึงเรียกเหรียญล้อต๊อก เพราะว่าเด็กๆโยนล้อต๊อกกันไงครับ เอาเหรียญไปโยนล้อต๊อก แล้วก็เนี่ยเหรียญมันจะขอบมนนะครับ ก็เรียกว่าเหรียญล้อต๊อกกันนะครับ ใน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 กลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็ผมก็เรียกบางครั้งผมก็เรียกเหรียญล้อต๊อกนะครับ เพราะว่าเล่นล้อต๊อกกันนะครับ นะครับ เป็นเป็นเป็น <laughs> หลายๆท่านไม่ทันนะครับ ผมผมอาจจะคนรุ่นเก่าหรือเปล่ากลางเก่ากลางใหม่นะครับล้อต๊อกนะครับ ก็เอาเหรียญโยนแล้วก็ใครมาได้ไกลกว่าก็ชนะอะไรประมาณนั้นนะครับ เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยได้เล่นกันแล้วนะครับ ก็มาถึงเรื่องเหรียญดีกว่า <laughs> ออกนอกเรื่องนะครับ เหรียญที่รับซื้อนะครับ ก็จะเป็นเหรียญห้าบาทปี สี่สิบ แล้วก็ปี สี่สิบหก วันนี้จะพูดถึงเรื่องเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก อย่างเดียวนะครับ คลิปนี้ มีแบบถูกแล้วก็แบบมันพูดว่าแบบถูกก็ไม่ได้ มีแบบธรรมดาแล้วก็มีแบบที่แพงนะครับ เหรียญห้าบาทปี สี่สิบหก นะครับ เดี๋ยวให้ดูเหรียญนี้ก่อน เหรียญนี้ที่ผมขึ้นหน้าปกคลิปว่าเหรียญนี้สองร้อย ทำไมถึงสองร้อยนะครับ เพราะมันเป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญที่โดนกระทำ เหรียญชำรุดนะครับ โดนเจีย โดนกระทำ โดยของแข็ง โดยอะไรก็แล้วแต่นะครับ เหรียญนี้สองร้อยนะครับ เหรียญชำรุดซื้อสองร้อย เพราะว่ามันเป็นเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ อันนี้ชำรุดนะครับ ถ้าชำรุดแบบนี้ผมซื้อสองร้อย เนี่ย ถ้าชำรุดแบบนี้ แต่ว่าเป็นปีสี่หกแบบนี้นะครับ ผมซื้อสองร้อย ถ้าช่องไหนหรือที่ไหนขายซื้อได้สูงกว่าเพื่อนๆส่งขายช่องนั้นได้เลยนะครับ ผมพูดเพื่อป้องกันการดราม่าบอกว่าช่องนี้ซื้อถูกนะครับ ก็ก็พูดได้ก็พูดกันไป ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ ก็ก็ผมซื้อประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นชำรุดแบบนี้ซื้อสองร้อยนะครับเพื่อนๆ แล้วถ้าเป็นแบบธรรมดาไม่ชำรุดนะครับ แต่อันนี้ผมไม่มีตัวอย่างนะครับ ผมมีตัวอย่างแค่เหรียญตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าแบบนี้ไม่ต้องใหม่แบบนี้นะครับ สภาพผ่านการใช้งานผมซื้อเหรียญละสี่ร้อย ปีสี่หกนะครับ เหรียญละสี่ร้อย แต่ทำไมต้องมีแต่ เพราะว่ายังมีปีสี่หกที่ราคาสูงกว่าสี่ร้อยบาทอีกนะครับ นะครับ ก็หลายๆท่านก็น่าจะรู้อีกเช่นเคยนะครับ แต่ที่ผมต้องมาทำคลิป เพราะยังมีอีกหลายๆท่านยังไม่รู้นะครับ ว่าผมรับซื้อปีสี่หก มันมีสองแบบสองบล็อกนะครับ นี่นะครับ การสังเกตนะครับ ถูกแพงนะครับ เส้นกระเบื้องหน้าบอเห็นไหมครับ อันนี้มันค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ อ่า ซูมให้ชัดเลยนะครับ อันนี้สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญนี้ เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าผมพลิกเหรียญจะเห็นตรงนี้มันมีเส้น เส้นกระเบื้องที่ตัดผ่านตรงนี้นะครับ สามจุดนะครับ เส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้ ตรงนี้ในม้วนในเลขห้าแล้วก็ในม้วนเลขห้านะครับ นี่นะครับ บล็อกนี้เรียกว่าบล็อกธรรมดานะครับ ผมรับซื้อสี่ร้อย เขาเรียกว่าบล็อกหมุนเวียนนะครับ แล้วมาดูบล็อกแผงมีตัวอย่างหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูเหรียญนี้นะครับ อันนี้ก็คือซื้อมาเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ แตกต่างไหมครับเหรียญนี้ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ เส้นกระเบื้องตัดผ่านหน้าบอใบไม้ไม่มีนะครับ เนี่ยในม้วนเลขห้าก็ไม่มีนะครับ เนี่ยที่ตัดผ่านตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ไม่มี ในม้วนเลขห้าก็ไม่มีนะครับ ต้องพิจารณากันด้วยนะครับ ดูด้านหลังบอใบไม้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ หลายๆจุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นบล็อกแผงนะครับ ผมขอแจ้งราคาขั้นต่ำไว้แล้วกันนะครับ รับซื้อเหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าสวยๆก็เกินพัน นี่นะครับ อันนี้ก็คือปี สองห้าสี่หก ก็ยังมีเข้าใจผิดกันนะครับว่าถ้าเหรียญห้าบาทไม่มีเส้นกระเบื้องหน้าบอจะมีราคาทุกปีพศอันนั้นไม่เป็นความจริงนะครับ เพราะว่าบางปีพศก็ไม่มีเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้เช่นเดียวกันนะครับ ผมผมไม่แน่ใจว่าปีไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมค่อยรวบรวมเหรียญแล้วก็เอามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่าว่าปีไหนบ้างที่ไม่มีเส้นกระเบื้องหน้าบอนะครับ ก็มีหลายปีพศนะครับที่ไม่มีเส้นกระเบื้องหน้าบอนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มีราคาต้องเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเท่านั้นถึงจะมีราคา แล้วก็อีกปีหนึ่งที่ไม่มีเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้ แล้วก็มีราคาก็คือปี สี่สิบ นะครับ ลองดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยทำไว้ได้นะครับ เหรียญห้าบาทปี สี่สิบ ตอนนี้ผมไม่มีตัวอย่างนะครับ แต่คิดว่าเร็วๆนี้น่าจะมีเข้ามาบ้างนะครับ ที่ผ่านมาผมก็ขายไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวกำลังหาซื้ออยู่นะครับ อาจจะถ้าไม่มีส่งมาขาย ผมก็หาซื้อในกลุ่มซื้อขายเพื่อที่จะเอามาเป็นตัวอย่างในการทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้รู้นะครับ นี่นะครับ ก็ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวลองเปรียบเทียบดูไม่แน่ใจว่าโฟกัสมันจะเห็นทั้งสองเหรียญหรือเปล่านะครับ อ่า พอได้นะครับเพื่อนๆ เหรียญนี้มีเส้นกระเบื้องหน้าบอนะครับ ราคา สี่ร้อย บาท ไม่จำเป็นต้องเป็นสภาพนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้คือสภาพไม่ผ่านการใช้งาน เป็นเหรียญที่ผมเก็บ ผมเอามาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แล้วก็เหรียญนี้เป็นบล็อก บล็อกแผงนะครับ ไม่มีเส้นหน้าบอ นี่นะครับ เหรียญนี้ซื้อเหรียญละพันนะครับ ขอแจ้งราคาขั้นต่ำไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ชัดเจนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ชัดเจนนะครับ ต่างกันเลยนะครับ แต่ว่ามีแต่อีกแล้วนะครับ ถ้าเอาเหรียญห้าบาท บล็อกหมุนเวียน ไปตกแต่งนะครับ ให้เป็นบล็อกแผง อันนี้ก็มีจุดสังเกตอีกหลายๆจุดนะครับ ผมไม่ขอบอกนะครับว่าสังเกตตรงไหนได้อีกบ้างนะครับ ผมไม่ขอบอกนะครับ ก็ อย่าทำเลยนะครับ ถ้าเจอโดยธรรมชาติแบบนี้คือส่งมา คือผมแจ้งแจ้งให้เลยนะครับ ถ้าเป็นบล็อกบล็อกแผง ผมก็จะแจ้งว่าเป็นบล็อกแผงนะครับ บางทีท่านส่งมาโดยที่ท่านไม่รู้ ผมก็จะแจ้งให้นะครับ แต่ว่าสำหรับท่านผมเคยมีนะครับ เคยเห็นในกลุ่มซื้อขายที่เอาเหรียญบล็อกธรรมดาเนี่ยไปตกแต่งนะครับ แต่ก็นักสะสมเขาก็รู้นะครับ เพราะว่ามันมีจุดสังเกตอื่นๆอีกหลายจุด เหรียญมันคนละบล็อกกันนะครับ มันไม่เหมือนกันเป๊ะๆนะครับ มันต้องมีจุดสังเกต ความแตกต่างของของบล็อกต้องแยกบล็อกได้นะครับ ท่านที่จะเอาเหรียญ บล็อกธรรมดาไปแต่งเป็นบล็อกแผงก็ อย่าทำเลยนะครับ แต่ผมก็คิดว่า เอฟ ซี ของผมคงไม่มีใครทำนะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็เป็นคนหาเหรียญกันนะครับ ก็ก็เป็นเป็น เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกคนนะครับ ที่ส่งมาขายก็คือก็คือโอเคหมดนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับเหรียญห้าบาทที่มีราคานะครับ ตั้งแต่สองร้อยบาทนะครับ ชำรุดแบบเนี้ยสองร้อยนะครับ เนี่ยหน้าแบบนี้ก็สองร้อยพระพักพระพักแบบนี้ก็สองร้อยนะครับเนี่ย แต่ว่าต้องเป็นปีสี่หก แล้วก็อันนี้ค่อนข้างสวยนะครับ ใครมีสวยๆไม่ผ่านการใช้งานมากกว่าสี่ร้อยนะครับ มากกว่าห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเหรียญนี้นิดนึงนะครับ โชว์หน่อยนะครับ อันนี้ เอฟ ซี ส่งมาขาย เห็นไหมครับ ขอบเฟืองแบบยังกิฟอยู่เลยนะครับ ไม่ล้มเลยนะครับ นี่นะครับ ไม่ผ่านการใช้งานของจริงนะครับ ได้มาจาก เอฟ ซี จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เป็นผู้หญิงผมจำได้นะครับ ส่งมาขาย นี่ครับ ผมยังเก็บอยู่จนทุกถนถึงทุกวันนี้นะครับ อันนี้ผมซื้อมานะครับ ซื้อมาจาก กลุ่มซื้อขาย ได้มาพร้อมกับล็อตใหญ่เลยนะครับ ซื้อมาพร้อมกับเหรียญอื่นๆ ประมาณหมื่น หมื่นสาม หมื่นสี่นะครับ ในคลิป ก่อนหน้านี้ไม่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 น่าจะถึงสองสัปดาห์นะครับ ผมได้เหรียญนี้มานะครับ เหรียญมันมีราคานะครับ สามารถขายได้จริง ผมไม่ได้มาทำคลิปหลอกนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับเหรียญห้าบาทที่มีราคานะครับ ชัดเจนนะครับว่ารับซื้อปีพศอะไรบ้างนะครับ ปีสี่หกแล้วก็ปีสี่สิบนะครับ ส่วนปีอื่นๆก็ต้องมีลักษณะพิเศษนะครับ เช่นเป็น Error Coin พระเศียรตรงอะไรแบบนี้นะครับ ถึงจะมีราคานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มาแนะนำแล้วก็มาพูดคุยกันนะครับ คลิปนี้น่าจะเผยแพร่ วันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมบันทึกคลิปวันที่ ยี่สิบ เดี๋ยวเผยแพร่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ตั้งใจทำทุกคลิปนะครับ ก็สังเกตได้นะครับ ผมจะพูดยาวเลยนะครับ พยายาม อัดแน่นให้เพื่อนๆได้รู้นะครับ แล้วก็อาจจะมี <laughs> มีทะเลถลายพูดออกนอกเรื่องบ้างนะครับ แต่ก็จะพยายามไม่พูดออกนอกเรื่องเยอะนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอให้ทุกท่านที่รับชมนะครับ ได้ไปค้นหาแล้วก็มีโอกาสพบเจอนะครับ เจอแล้วก็เก็บไว้อย่าเอาไปใช้นะครับ เหรียญมันมีราคาไม่ขายก็เก็บไว้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าต้องการใช้เงินนะครับ เมื่อไหร่ถ้าต้องการใช้เงินมีแบบนี้สักสิบเหรียญก็ได้ สี่พัน แล้วนะครับ นะครับ มีห้าสิบเหรียญก็ได้ สองหมื่น นะครับ แบบนี้นะครับ ปีสี่หกนะครับ มันเปลี่ยนได้เงินจริงๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไปกับ SaranromCoinChannel สวัสดีครับ